วันนี้เรามาเล่นเกมกันเป็นทายอาชีพ ถามอะไรพี่ก็ได้ครับที่จะตอบแค่ใช่หรือไม่นะครับ เรามีตัวช่วยให้ด้วยทุกๆตัวช่วยเนี่ยเงินรางวัลจะลดลงไปทีละสองร้อยบาท
พิธีกร
พิธีกรไม่ใช่ครับ
อาชีพสุจริต
สุจริตครับ
ช่วยเหลือคนไหมคะ
ใช่ครับ
ออกรายการทีวีไหมคะ
บางคนออกครับ
ทนาย
โอ้ ถูกต้องครับ ทำไมถึงคิดว่าเป็นทนายอะครับ
ตอนแรกคิดอยู่
ดูดูจากบุคลิกการแต่งตัว
เพราะว่าพอเป็นสุจริตแล้วก็ช่วยคนก็
ใช่
โอ้
ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐกรสรคุณครับ หรือทนายเบียร์ครับ และอาชีพของผมคือทนายความทางด้านธุรกิจครับ ปัจจุบันผมเป็น partner อยู่ใน law firm ครับ ที่ชื่อว่า Orbis Legal Advisory ครับ จริงๆ แล้วเนี่ยกฎหมายกับธุรกิจนะครับ มันไปควบคู่กันครับ เริ่มตั้งแต่เริ่มธุรกิจจนถึงมีการเลิกธุรกิจครับ มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาครับ การที่มีทนายความที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายธุรกิจโดยเฉพาะเนี่ยเข้าไปให้ความช่วยเหลือในการเริ่มธุรกิจตั้งแต่แรกเนี่ยจะช่วยลดความเสียหายในอนาคตได้มากถึง สิบ เท่าหรือถึงร้อยเท่าเลยทีเดียวครับ ดังนั้นหากใครมีความต้องการอยากเริ่มทำธุรกิจนะครับ อย่าลืมไปขอคำปรึกษาทนายความที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจโดยเฉพาะครับ